ที่นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์กันแน่ค่ะ ทางจังหวัดสุรินทร์ก็มีการจัดกิจกรรมโดยการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อที่จะพัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว และก็เรื่องของ Soft Power ของจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2568 ค่ะ โดยนายวสันต์ ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพิ่นได้เป็นประธาน เปิดการประชุมและก็พัฒนาเพิ่มศักยภาพด้านการประชาสัมพันธ์ของบุคลากรและก็เครือข่ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสุรินทร์ให้มีองค์ความรู้และก็มีทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ที่หลายขึ้น สามารถใช้เครื่องมือและก็สื่อสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้สื่อออนไลน์และก็โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ข้อมูลและก็เรื่องเล่าที่น่าสนใจของจังหวัด สามารถนำไปปรับใช้ รวมทั้งสร้างสรรค์พัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่สู่ประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ ถูกต้องเชื่อถือได้ โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทั้งภาครัฐภาคเอกชน สื่อมวลชน เยาวชนในพื้นที่ บุคลากร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 40 คน โดยมีการบรรยายในหัวข้อเรื่อง Soft Power และก็แนวทางการพัฒนา Soft Power ของจังหวัดสุรินทร์ การสร้างคอนเทนต์ และก็การเลือกช่องทางในการสื่อสาร TikTok การผลิตคลิปวิดีโอ การไลฟ์สด และก็กิจกรรมเวิร์กช็อป ระดมความคิดเห็น การพัฒนา Soft Power จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็มีดร.สุทธิศักดิ์ แก้มแก้วจันทร์นะคะ จากคณะเกษตรศาสตร์และก็เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ก็ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการประชุมในเทื่อนี้นั่นเองค่ะ